ดีค่ะค่ะวันนี้นะคะ เช้าวันใหม่ วันที่ 28 นะคะ เดือนเมษายน 2568 ค่ะ ก็ได้เวลาทำความสะอาดค่ะ ตอนนี้ต้นไม้ของเรากล้วยของเราก็กำลังงาม นี่ค่ะเราตัดแต่งเอาใบแห้งออกให้หมดค่ะ เพราะใบแห้งๆมันก็รกรุงรังเนาะนี่ค่ะเราก็ตัดแต่งโอ้เยอะแยะมากมายเลยขยะใบ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ โซนตรงนี้นะคะ โซนตรงนี้ก็โซนใกล้ๆกับบ้านเรา เพราะว่าสวนเราก็อยู่รอบขอบบ้านเรานี่แหละค่ะ ก็ตอนนี้ก็สะอาดแล้วค่ะ สะอาดมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวพาไปดูคุณสามีนะคะ ว่ากำลังทำอะไรอยู่ ฝรั่งบ้านสวน จะทำอะไรเนาะนอกจากทำสวนถูกต้องค่ะ ดูซิว่าทำอะไรโอ้ยดูสิคะต้นตะขบใหญ่มาก สามีฝรั่งทำสวนค่ะ คุณสามีทำอะไรอยู่คะ คุณโมนามุบองชูทำอะไรอยู่คะ
ทำความสะอาดสวนครับ สวัสดีครับผมเวลามู
สวัสดีค่ะโอ้โห
รักคุณมากมากครับ
ฝรั่งบ้านสวนก็ทำสวนใช่ไหมอ่ะ
ครับผม
หญ้าเยอะใช่ไหมคะ
หญ้าดูหญ้าเยอะไอ้ที่นี่ไม่มีอ่ะ
อ๋อ ตรงนี้ถอนเสร็จแล้ว
ทำความสะอาดที่นี่
อือฮึ
แล้วก็ที่นู้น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 
ค่ะ ก็สวนมันก็ต้องมีหญ้ามันถึงจะสวย หญ้าสีเขียวน่ะ เห็นไหมมันจะมีน้ำ darling เห็นไหม She give water like this and good for ดิน ถ้าเราเอาหญ้าออกหมด ดินจะแห้ง Soil it the so dry ถ้ามีน้ำเห็นไหมน้ำมันจะอยู่ที่นี่ ใช่ค่ะ โอเค you like you ชอบทำไปเลย โอเค
จบ
นั่นแหละ แต่คุณต้องเข้าใจอู้ดูสิฝัดพริกอุ้ยพริกเราออกลูกเต็มเลย
อ่าฮะสวยเนาะ
ใช่เขาชอบแบบนี้ไงเขาชอบสีเขียวๆแบบนี้
สวยมาก
แล้วก็นี่ค่ะ เวลาเราแกงเขียวหวานนี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ ตรงนี้ก็คือเขาเรียกอะไรนะใบโหระพาค่ะ เรามีใบโหระพา3ต้นค่ะโอ้ darling มดแดงเต็มเลย มดคันไฟ นี่ค่ะ ตรงนี้เดี๋ยว เราจะกวาดนะคะ
Don't stay there. Look, you.
นี่ค่ะเยอะมากค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาชมมะม่วงเรานะคะ น้ำดอกไม้เดี๋ยวเราจะแกะ เนี่ยว่าให้คุณสามีช่วยเห็นไหมสุกแล้วนี่ค่ะ น้ำดอกไม้สีทองค่ะ สุกแล้วค่ะ อุ้ยน่าทานมากเลย ผลแรกเดี๋ยวเราจะเก็บแล้ว จะทานแล้วค่ะ อันนี้คือเราใส่ถุงห่อ เนี่ยค่ะ สุกแล้วโอ้โหระวังนะคะ ออกดอกนี่ค่ะ สวยมาก อันนี้ก็เขียวเสวยนะคะ นี่ค่ะ เขียวเสวย ใหญ่มากค่ะ โตสวย ดู เยอะมากค่ะ น้ำดอกไม้ลูกใหญ่มาก ดูสิคะ ดอกไม้สีทองค่ะ โอ้โห นี่ อันนี้เขียวเสวย นี่มะละกอ บ้านสวนลายล้อมไปด้วยพืชผักเกษตร สมบูรณ์มากค่ะนี่ ดูสิคะ สวยสวยคูน้ำดอกไม้เขียวเสวยค่ะต้นนี้ ดกค่ะ ใหญ่ นี่ค่ะ เยอะมาก โตมากค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห ใส่ถุง ถุงสีขาวแบบนี้ดีค่ะ ลูกสาวสั่งจาก Shopee ค่ะ สีขาวแบบนี้ดีค่ะ เพราะว่าเวลาเราห่อเสร็จปุ๊บ เวลาเขาเปลี่ยนสีเนี่ย เราก็จะมองเห็นชัดๆ แต่สีน้ำตาลมันมืดค่ะ นี่ค่ะ สีน้ำตาลมันจะมืด เรามองไม่เห็นข้างใน เห็นไหมคะ พอเขาเริ่มเหลืองเนี่ย เราจะมองเห็น เนี่ยค่ะ สีเหลือง เขาเริ่มสุกเราก็จะเห็น อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ สีเขาจะเริ่มเปลี่ยนละโอเคค่ะ เดี๋ยวจะแกะสีน้ำตาลออกนะคะ ถุงสีน้ำตาลเห็นไหมคะ ที่เราห้อยห้อยห่อห่อกันเนี่ยเต็มไปหมดเลย โอเคโอ้ยมะม่วงเรานี่ออก ลูกดกดกมากๆค่ะ ดูค่ะ สีน้ำตาลเนี่ย เห็นไหมคะ สีทอง เขาก็จะเห็นสีออกเหลืองๆเห็นไหมคะ สีเหลืองแล้ว อันนี้เป็นสีเห็นไหมคะ สีขาว เนี่ยค่ะ สีน้ำตาลเดี๋ยวเราจะแกะออก เดี๋ยวจะแกะดูซิว่า แกะออกมาแล้วสีเปลี่ยนหรือยัง โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลองแกะดูนะคะ มือข้างเดียวเนาะโอเคอึบนี่เห็นไหมคะ สีทองแล้วอู้จะสุกแล้วค่ะ ว้าว จะสุกแล้วค่ะ สวยมากสีมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ สวยมากนี่ค่ะ โอเค นี่เดี๋ยวจะแกะแล้วค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอตัวทำงานก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะโมนามู bye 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 enjoy สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะมะม่วงบ้านสวนทรงรักนะคะ น้ำดอกไม้สีทองค่ะ สวยงามมากค่ะ ตอนนี้ก็ สุกแล้วค่ะ สุกใกล้หมดแล้วนี่ค่ะ สีทองสวยงามมากค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ว้าว สวยค่ะ เป็นสีทอง สีเหลืองอร่ามเลยค่ะ สวยค่ะ เป็นน้ำดอกไม้ที่ปลอดสารนะคะ นี่ของเราออร์แกนิก ตอนแรกเราห่อให้ชมไปแล้วตอนแรก อันนี้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะแกะออก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ปุ๊บ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีทองหมดเลย อันนี้เราห่อค่ะ นี่ค่ะ น้ำดอกไม้สีทองเรา โอ้ย ท่านใดสนใจสั่งได้นะคะ ราคากันเองค่ะ นี่ค่ะ แต่ที่สำคัญคือออร์แกนิก 1000% ค่ะ เห็นไหมคะ สวยมากดู เนี่ยค่ะ โอ้โห สีเขา สุดยอดค่ะ สวยมากค่ะ น่าทานมาก ปีนี้ไม่ค่อยดกนะคะ ได้แค่นี้แหละ มีประมาณ3ต้นค่ะ นี่คือต้นนี้นะคะเนาะ แล้วเดี๋ยวพาไปชมอีกต้นหนึ่ง นี่ค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ค่ะ เมื่อกี้ก็ลง เมื่อกี้ก็ถ่ายไปแล้ว แต่ถ่ายอีกรอบนึง ถ่ายช่วงที่เราเอากระดาษออกค่ะ นี่ เอาออกแล้วนี่ค่ะ เยอะมากค่ะ เห็นไหมคะ สวยค่ะ ว้าว สวยค่ะ สวยสวยสวย โอเค ก็ประมาณนี้ ตรงนี้เป็นเขียวเสวยนะคะ นี่ค่ะ ถึงพื้นเลยห้อยตองแตงเนี่ย โอเค โอเคค่ะ มีอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวพาไปชมอีกต้นหนึ่งนะคะ น้ำดอกไม้เรามีแค่ที่ออกลูกเนี่ย มีแค่สามต้นค่ะ ที่ออกผลให้เรารับประทานเนี่ยค่ะ นะคะ พาไปดู ที่นี่เราก็ห่อ อันนี้เกลือนะคะ นี่เราซื้อจาก เขาเรียกอะไรนะ สมุทรสาคร ว่าเราไปเที่ยวหัวหินเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยน้ำดอกไม้สีทองทั้งนั้น นี่ค่ะที่เราห่อ เดี๋ยวเราก็จะแกะค่ะ เดี๋ยวจะลองแกะอันนี้ให้ดูนะคะ พอเราห่อเสร็จแล้วเราก็จะแกะแล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเค นี่ค่ะ มี3ต้นนี้แหละค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปแกะนะคะ นู่นนะข้างบนเต็มเลย เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ให้ชมแค่นี้เนาะขอบคุณมากนะคะ นี่แกะแล้ว เนี่ยค่ะ สีเขาจะสวยแบบนี้แหละ น่ารักที่สุดสีทองค่ะ ว้าว โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเขียวใหญ่นะคะ นี่ค่ะ เขียวใหญ่เขาสมชื่อค่ะ ใหญ่มากค่ะ ดูดกมากๆค่ะ ใหญ่จริงค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเริ่มสุกแล้วค่ะ ตูดเหลืองแล้วอันนี้ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตูดเขาเหลืองแล้ว สวยมากค่ะ สวยใหญ่มาก เนี่ยค่ะ สมกับชื่อเขียวใหญ่ ค่ะ เยอะค่ะ เยอะมากเลย เดี๋ยวจะลองไปถามดูที่ตลาด ที่อำเภอปราสาทเราเนาะว่าเราจะเอาไปส่งขาย มีท่านใดจะสนใจ รับเอาไปจำหน่ายไหมคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ ใหญ่มากดู โอ้โหดกใหญ่ใหญ่มากๆ ลูกหนึ่งประมาณ7 6 ขีด 7 ขีดค่ะ ดูสิคะ เนี่ยอยู่ที่โคนเลยค่ะ ดูสิคะโคนอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะลูกเขา อุ้ยเหลืองแล้ว เหลืองแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้เยอะดูสวยค่ะ ดู เนี่ยลูกใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ เยอะค่ะ อยู่บนต้นก็เยอะ นี่ค่ะ โชคอนันต์ โชคอนันต์ก็กำลังงามดกเต็มเลยค่ะ ออกดอกใหม่ก็มี โชคอนันต์นี่สุดยอดน่ารัก น้องออกทุก4 เดือนค่ะ เป็น มะม่วงที่น่ารักที่สุดเลยโชคอนันต์เนี่ย เขาจะออกดอกตลอดทุก4 เดือน เนี่ยค่ะ โอ้โห ธรรมชาติจริงๆ ข้างบนก็ดกค่ะ มีเยอะอยู่ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเก็บ มะม่วงนะคะ เห็นไหมคะ สุกเหลืองอร่ามเต็มต้นเลยค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงของเรา น้ำดอกไม้สีทองค่ะ สุดยอด เห็นไหมคะ สวยมาก นี่ค่ะกำลังจะตัดแล้วค่ะ สวยค่ะ สวย เนี่ยกำลังจะตัดแบบนี้เลย ตัดชึบๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเค สวยมากค่ะ เต็มต้นเลยดู เหลืองเต็มไปหมดเลยค่ะ ว้าว สุดยอด คุณสามีกำลังจะมาแล้ว โอเค ขอบคุณค่ะ ขอตัวเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บเสร็จจะถ่ายให้ดูค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะ เก็บเสร็จแล้วค่ะ ได้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บใหม่ อันนี้เดี๋ยวส่งให้อาจารย์หน่อยก่อนนะคะ เหลืองค่ะ ส่องใกล้ก็ไม่เหลือง นี่ค่ะ สีทองค่ะ โอเค สวยค่ะ สวยมากๆเลย